สวัสดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้จะมารีวิวรถแมคโครบังคับสเกลหนึ่งต่อสิบสี่เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ของบริษัท VOLVO นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฮดรอลิก คลิป ที่เคยรีวิวไปก็จะรีวิวของตัว VOLVO หนึ่งต่อสิบสี่ เป็นระบบเซอร์โวนะครับ ระบบเซอร์โวไฟฟ้า แต่คลิปนี้นะครับ อยู่ในลัง rack case เป็นลัง rack case อย่างดีนะครับ ในตัวของรุ่นไฮดรอลิกตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไงนะครับ มาเปิดกันดูได้เลย นี่เป็นภายในกล่องนะครับ กล่อง rack case อย่างดี ภายในกล่องก็จะมีตัวรถนะครับ อย่างแรก ก็ก็ตัวรีโมทคอนโทรล เป็นตัว เอฟ เอส ไอ หก เอส ตัวทัชสกรีนนะครับ Double E Hobby แล้วก็ ขวดตวงน้ำมันนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกที่ใช้กับตัวรถ ต่อมาก็จะเป็น คู่มือนะครับ คู่มือที่ต้องใช้กับตัวรถคันนี้ เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ ของบริษัท VOLVO ในรุ่นเวอร์ชัน อี ซี หนึ่งหกศูนย์ อี Operation Instruction นะครับ ตัวนี้ จะเป็น คู่มือของรีโมท เอฟ เอส ไอ หก เอส นะครับ และอย่างสุดท้ายเป็นตัว อะแดปเตอร์ชาร์จ ที่ต้องชาร์จกับแบตเตอรี่ ของตัวรถนะครับ เมื่อ unboxing ออกมาจากกล่องแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวรถ จะมี ความเหมือน กับตัว servo นะครับ ที่เคยรีวิวไป ใช้บล็อกเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ ตัวรถช่วงล่างนะครับ ใช้ตัวเดียวกัน ส่วน boom arm ก็จะเป็นของไฮดรอลิกนะครับ จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ตั้งแต่ตัวบูมนะครับ แล้วก็เป็นตัว arm ตัวบุ้งกี ส่วนตัว servo เหมือนกันนะครับ ก็จะใช้เป็นงาน ซี เอ็น ซี เหมือนกัน แต่ตัวกระบอกจะเป็นกระบอกไฟฟ้านะครับ ในตัวไฮดรอลิกตัวนี้ detail ของตัวรถก็จะเปิดได้เหมือนกันนะครับ พวกฝาข้าง แล้วก็ประตู เปิดได้เหมือนกันนะครับ รถ Volvo ตัวนี้นะครับ เป็นรถ ขนาดเล็กอยู่ใน รหัส อี ซี หนึ่งหกศูนย์ อี ยังไม่ถึงรถ สองร้อย หรือว่า สองร้อยสิบ นะครับ ขนาดช่วงล่าง อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซน ความกว้างช่วงล่างอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ ส่วนความสูง อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซน ส่วนน้ำหนักตัวรถก็จะตกอยู่ที่ สิบ กิโลกรัม รายละเอียดตัวรถนะครับ เริ่มจากช่วงล่าง Final Drive นะครับ เป็นล้อขับใช้เฟืองเหล็ก ทั้งหมดนะครับ ใช้ roller เจ็ด ตัว carrier สอง ตัว ช่วงล่างเป็นงานขึ้น ซี เอ็น ซี นะครับ ล้อนำนะครับ เป็นแบบสปริงให้ตัวได้ ลูก carrier นะครับ สามารถถอดได้ roller ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนกัน ส่วน track นะครับ หรือว่าโซ่ อ่า เป็นงานอลูผสม zinc die cast นะครับ แข็งแรง ทนทาน ฝั่งด้านหลังของตัวรถนะครับ จะเป็น สำหรับเสียบปลั๊กแบตเตอรี่ แล้วก็ปุ่มสวิตช์ on off นะครับ ปิดเปิด รถคันนี้ส่วนที่ใช้ไฮดรอลิกนะครับ ก็จะเป็นกระบอกยกบูม เป็นกระบอกคู่ กระบอก arm แล้วก็กระบอกบุ้งกีนะครับ ในชุดแขนขุดนะครับ หลังท่อหลังบูม จะเดินเป็นท่อทองเหลืองมาให้ แบบรถจริง มาเดินมาตั้งแต่ ตรงปลายบูมมาจนถึงตัวกระบอกนะครับ เดิน ตลอดแนว ส่วนตัวท่อไฮดรอลิกนะครับ เป็นท่อแบบชนิดแข็ง ทนแรงดันได้สูงนะครับ ใช้กระบอกไฮดรอลิก มีซีล มีรายละเอียดแบบรถจริงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นท่อสปริงนะครับสำหรับกันสายแตก แล้วก็เพื่อความสมจริง ด้าน counterweight ของตัวรถนะครับ จะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ แบตตัวรถที่ใช้นะครับ อ่า จะเป็นแบตลิเธียมไอออน ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นานอยู่เหมือนกัน เป็นแบตขนาด เจ็ดจุดสี่ โวลต์ นะครับ เล่นนานๆไปเลย ในภายในตัวรถนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชุดวาล์ว control นะครับ ใช้วาล์วแบบ three way สาม ช่อง แล้วก็เป็นปั๊มไฮดรอลิกติดถังน้ำมันอยู่ด้านนี้นะครับ ตัว brushless ปั๊ม brushless นะครับ ใช้ขนาด เค วี ที่ ห้าเก้าศูนย์ ปั๊มของรถคันนี้ก็จะมีตัว pressure นะครับ สามารถปรับแรงดันได้ มีเกจวัดแรงดันนะครับ สามารถวัดได้ถึง อ่า สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ บาร์นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาร์ แต่ตัวรถตัวนี้เราจะเซตไม่ถึงนะครับ ก็จะเล่นอยู่ประมาณ อ่า สี่สิบ ไม่เกินจากนี้นะครับ ยี่สิบ สี่สิบ บาร์ วิธีเล่นนะครับ อ่า ให้ใส่แบตตัวนี้ไว้ที่ตัว counterweight หลัง ให้ปลั๊กอยู่ด้านในนะครับ ฝั่งนี้ ใส่ตามแนวนอนนะครับ แล้วก็ใส่ตัว counterweight หลัง ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับวิธีเล่นตัวรถนะครับ อย่างแรกให้เสียบปลั๊กให้ตรงขั้วนะครับ ด้านเหลี่ยมจะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านมนจะอยู่ด้านบน เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เสียบให้ตรง แล้วก็มือนะครับ มือเวลาเสียบห้ามเปียก เวลาเลิกเล่นให้ถอดออกนะครับ เพราะไอ้พวกนี้ไฟมันเดินตลอดเมื่อเสียบแบตที่ตัวรถเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาดูที่รีโมทคอนโทรล รีโมทคอนโทรลตัวนี้จะใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ ขนาดใดก็ได้ สี่ก้อนนะครับ กดปุ่ม power คู่กันนะครับ ถ้าขึ้นสัญญาณแบบนี้ให้มาเช็คดูที่สติ๊กด้านบนนะครับ ให้ดันขึ้นสุดให้หมดนะครับ ก็จะขึ้นหน้า standby แบบนี้ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ที่ตัวรถ ปิดฝาให้เรียบร้อย ก่อนเปิดทำงานของตัวรถนะครับ ให้มาดูสวิตช์รีโมททีละตัวนะครับ วิธีเปิดตัวรถนะครับ ให้เปิดสวิตช์ตัวที่สองจากด้านหน้านับจากด้านหน้ามานะครับสำหรับในการเปิดปั๊ม แต่เราจะใช้ step ที่สอง มันจะมีทั้งหมดสาม step step หนึ่ง step สอง step สามนะครับ แบบ run ปั๊ม แต่เราจะใช้ step ที่สองแบบ mix นะครับ ตัวรถจะทำงานตามปั๊มที่เราโยก stick เล่นแบบนี้ก็จะไม่เปลืองแบตนะครับ กดบูมขึ้น กดบูมลง บูมขึ้น arm ออก arm เข้า บุ้งกีออก บุ้งกีเข้า เอวตัวนี้จะหมุนได้สุดไม่มีตัดนะครับ หมุนได้รอบแบบไม่มีตัด ส่วนตัวเดินจะใช้ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ช้าเร็วอยู่ที่ผู้ควบคุมนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นการปิดเปิดไฟส่องสว่าง Headlight นะครับ จะเป็นไฟแบบสอง step นะครับ กระพริบ แล้วก็แบบเปิดสว่างค้าง แล้วก็ไฟวาบนะครับ ตัวรถตัวนี้นะครับ ทางร้านก็จะเซตระบบไปให้ ตั้งแต่ pressure แรงดันไฮดรอลิก ไปจนถึงระบบควบคุมรีโมทนะครับ ตั้งให้แบบ smooth ทางร้านก็จะเซตไปให้เรียบร้อยให้ลูกค้าพร้อมเล่นนะครับส่วนเรื่องกำลังการขุดของตัวรถนะครับ มีแรงขุดดีมากตัวนี้ สามารถขุดแข็งได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ การทำงานนะครับ จะเล่นเนียนกว่าพวกระบบ servo หรือว่ารุ่นแรกนะครับ ที่เคยรีวิวไป จะได้ feeling เหมือนรถจริงมากกว่า ใน pressure แรงดันไฮดรอลิกนะครับ ทางร้านก็จะเซตให้ ตั้งอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบ บาร์นะครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับ กำลังดี นี่นะครับ ไม่เกิน สี่สิบ บาร์ อ่าเดี๋ยวลอง ไปเล่นขุดดินจริงๆกันดูนะครับ กำลังรถจะเป็นอย่างไร ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ รถ หนึ่งต่อสิบสี่ Volvo ลิขสิทธิ์แท้ เต็มตัวโลหะทั้งคัน สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก หรือว่าสแกนไลน์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้รวมทุกอย่างทั้งเซตระบบนะครับ แบตเตอรี่ อะแดปเตอร์ชาร์จทุกอย่างพร้อมเล่น สินค้ามีบริการหลังการขายไม่ว่าจะเรื่องการซ่อมการ service หรือว่าอะไหล่ทุกชิ้นทุกตัวนะครับ มีบริการให้ครบครัน สมาชิกทุกท่านสามารถชมคลิปรีวิวย้อนหลังหรือติดตามชมคลิปรีวิวใหม่ๆได้ที่ช่อง Infinity อาร์ ซี อย่าลืมกด subscribe นะครับในช่องของเราที่นี่ขอบคุณครับ